น้องกำลังเล่นอะไรครับ
ไม่รู้ สะกด
สเก็ตบอร์ดเหรอครับ
ไม่ใช่
ฝึกการทรงตัวเหรอคะชนชนชน
ใช่ ฝึกส่วนตัวอยู่
อ๋อ
อยากได้สเก็ตบอร์ดแต่แต่ฝึกสกูตเตอร์เป็นสเก็ตบอร์ดก่อน
อ๋อโอเค
เพราะเพราะยังไม่ค่อยเล่นเป็นอีฝึกส่วนตัวอยู่
อ่าฮะ
ว้าว สกูตเตอร์อยู่สเก็ตบอร์ดพันแล้ว
ไม่ใช่แล้วแบบนั้นน่ะ
หยุดสเก็ตบอร์ด โอ้ เดี๋ยวผมนะไม่อยากจะเล่า
แล้วอย่างนี้จะซื้อสเก็ตบอร์ดมาเล่นได้ยังไง
ไม่รู้ อยากฟังดู
แกล้งล้มแบบเนี้ย
โอ้
อืม อย่าปล่อยให้มันชนสิลูก
บัวแล้วกับแม่จ้ะ
มันจะพัง